แม่ ต้องขออภัยมาพบกันในบรรยากาศที่มืดค่ำนะครับ แต่มืดค่ำยังไงต้องมาพบกันอีกสักครู่ประมาณชั่วโมงเศษๆนะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปติดตามขบวนพาเหรด ฉลองแชมป์ของนักเตะลิเวอร์พูลนะครับ ถ่ายทอดสด ลิเวอร์พูล FC นะครับ Channel ทาง YouTube Channel นะครับ ก็เดี๋ยวมาพบกันสักหน่อย พูดถึง บรรยากาศ เกมเมื่อคืนนี้นะครับพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยสมบูรณ์นัดที่ 38 เตะกันครบ ทุกคู่ทั้ง 10 สนาม 10 คู่นะครับ บทสรุปสุดท้ายเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวไปติดตามกัน เดี๋ยวก็ค่อยมาสรุปกันแล้วกันพูดถึงบรรยากาศในแอนฟิลด์เมื่อคืนนี้ดีกว่านะครับไฮไลท์อยู่ที่แอนฟิลด์ โอ้นะ หลายอย่าง เราก็ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ปรากฏการณ์ที่ แชมป์พรีเมียร์ลีก มาเตะกับแชมป์เอฟเอคัพในนัดปิดฤดูกาลโอ้โห แถวเกียรติยศจากนักเตะคริสตัลพาเลซแชมป์เอฟเอคัพปรบมือต้อนรับให้เกียรติกับ นักเตะลิเวอร์พูลนะครับแชมป์ พรีเมียร์ลีก แล้วนักเตะลิเวอร์พูลก็ เดินไปตั้งแถวเกียรติยศ ให้กับนักเตะคริสตัลพาเลซแชมป์เอฟเอคัพเดินผ่าน เป็น ความสวยงามนะครับเป็นบรรยากาศที่ สวยงามแล้วก็ ประทับใจนะถือว่าเป็น ความทรงจำที่ ไม่เกิดขึ้นง่ายๆนะครับก็ถือว่า ทำออกมาได้ดีผู้จัดทำได้ดีนะครับแล้วก็เป็นสปิริตของนักเตะ สปิริตของสโมสรทั้งสองนะครับ ศึกแชมป์ชนแชมป์เมื่อคืนนี้ <laughs> ก็แหมมันจะไม่มีอะไรให้พูดถึงก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่านะครับคริสตัลพาเลซยิงประตูออกนำเร็วนะครับตั้งแต่ครึ่งแรกนาทีที่9แล้วก็นำอยู่อย่างนั้นครึ่งแรกนะครับ หุดหวิดจวนเจียนหลายครั้งลิเวอร์พูลนะครับแต่ก็ไม่สามารถ เปลี่ยนเป็นประตูตีเสมอได้แถม ไรอันกราเฟนแบกมาโดนไล่ออกในครึ่งหลัง นะครับเหลือ10คนโอ้โหงานงอกเลยงานยากเลยถ้าแพ้ นัด เขาเรียกว่านัดฉลองแชมป์แล้วแพ้นี่งานกล่อยเลยครับเด็กหง <laughs> โอ้โหนะ แต่นะครับ ขึ้นชื่อว่าลิเวอร์พูลและ เล่นในแอนฟิลด์ ต้องไม่แพ้นะครับเมื่อคืนนี้ ลิเวอร์พูลได้ ประตูตีเสมอ จากโมฮาเหม็ดซาลาห์ ช่วยชีวิต ไม่ให้แพ้ในนัดสุดท้ายของฤดูกาล เป็น perfect match ของโมเมดซาลาห์จริงๆนะครับ โมเมดซาลาห์ คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยม ของฤดูกาลนะครับมาครองและก็เป็น นักเตะรองเท้าทองคำดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาลนี้สุดยอดจริงๆเป็นปีของบังโมโดยสมบูรณ์แบบนะครับส่วนจะไปถึงบัลลังก์ดอร์หรือไม่ เดี๋ยวก็มาติดตามลุ้นเอาใจเชียร์กันนะครับ บรรยากาศการเฉลิมฉลองแชมป์นะครับโอ้โหทั้งในและนอกสนามแอนฟิลด์ และก็ทั่วโลกนะครับเชื่อว่าเราก็คงได้สัมผัสและก็เห็นด้วยตาตัวเองแหละนะครับหลายคนหลายท่านเราเองก็มีโอกาสได้ไปร่วม ขบวนรถแห่นะครับ โอ้โห ไม่เคยเห็นบรรยากาศอย่างนี้มาก่อนในชีวิตอ่ะ บางทีมันอาจจะเป็น เพราะโลกยุคโซเชียลก็ได้นะครับ แล้วก็ การถ่ายทอด บรรยากาศ การสื่อสาร ในวงกว้างทำได้ง่ายขึ้น มันก็ช่วยทำให้ เราได้เห็นมีอารมณ์ร่วมพูดอย่างนั้นแหละนะครับมีอารมณ์ร่วมไปด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ มีความสุขโดยเฉพาะชาวเราเด็กหงส์นะครับอัดอั้นมานานว่ากันตามจริงลิเวอร์พูลเพิ่งคว้าแชมป์แหมจะบอกว่าเพิ่งคว้าแชมป์คว้าแชมป์ครั้งล่าสุดเมื่อ5ปีที่แล้วนะครับแต่ว่าครั้งนั้น มันอยู่ในห้วงเวลาที่ ต้อง social distancing นะครับ เว้นระยะ ก็ ฉลองได้ในวงจำกัด จำกัดจำนวนนะครับทำให้แหมมันอัดอั้น ห่างจากแชมป์มา ครั้งล่าสุดที่ได้ฉลองกันเต็มเหนียวก็นู่น 30 ถ้านับจากปีนี้ก็35 ปีที่แล้วนะครับ <laughs> ตั้งยุค คิงเคนนี่ละมั้งนะ <laughs> โอ้โห เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่ บรรยากาศการเฉลิมฉลองเมื่อคืนนี้ จะ สร้างความ ประทับใจให้กับเด็กของ ทั่วโลกนะครับ แล้วก็เชื่อว่าบรรยากาศแบบนี้ก็จะ ประทับอยู่ในความทรงจำ เหล่าเดอะค็อปตลอดไปตราบนานเท่านานนะครับบรรยากาศในแอนฟิลด์นี่สุดยอดมากเลยนะครับเมื่อคืนนี้ สิ่งที่เราอยากเห็นแล้วก็เราก็ได้เห็นนะครับถือว่าเป็นโมเมนต์ที่จะต้อง จดจำนะครับ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับ ได้ ลงเล่น นัดสุดท้าย ในแอนฟิลด์ต่อหน้าแฟนๆเหล่าเดอะค็อปแฟนคลับเดอะค็อปนะครับ นัดสุดท้ายก่อนที่จะอำลาทีม ได้รับเสียงปรบมือจากแฟนคลับ อย่างอบอุ่นนะครับ แล้วก็ แน่นะ น้ำตาของลูกผู้ชายนะครับ หลังเกม ก็ไม่ต้องพูดให้มากความนะครับ นั่นแหละ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ เป็นครอบครัวลิเวอร์พูลนะครับ ก็ยังไงก็อยู่เคียงข้างกันตลอดไปลิเวอร์พูล family นะครับ ยังไงเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็เป็นครอบครัวลิเวอร์พูลตลอดไป ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดนะครับ และอีกโมเมนต์หนึ่งที่เราอยากเห็นและก็ได้เห็นจริง ๆ นะครับ เจอร์เกนคล็อปพบกับอาร์เนอร์สล็อตโอ้โหไม่รู้เขาคุยอะไรกัน แลกไวน์กันหรือเปล่า แต่ว่า เรื่องแบบนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับ กับทีมอื่นเป็นยังไงไม่รู้ แต่กับลิเวอร์พูลนี่คือความพิเศษของสโมสรลิเวอร์พูลความพิเศษของครอบครัวลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งจะประทับอยู่ในความทรงจำของเราตราบนานเท่านานนะครับ เอาไม่ต้องพูดเยอะยังไงก็ ให้เต็มอิ่ม เดี๋ยวไปดูรถแห่ขบวนพาเหรดปิดเมืองลิเวอร์พูลกัน2 ทุ่มครึ่งเวลาประเทศไทย วันนี้ก็เอาเพียงแค่นี้แหละนะครับ เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจมาพบกันมีสุขทุกคนนะครับ ยินดีด้วยกันวันนี้ สวัสดีครับ อาเลอาเลอาเล <laughs>